โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนนะผมก็กลับมาพบกับเดิมกับ DVG Channel เกมเช่นเคยครับผมแล้วก็กับเกม Minecraft กันเองครับผมแบบมีชื่อว่า The Gunpowder Plot นะครับผม วันนี้ก็เป็นวันปีใหม่ไทยนะครับ นะ ปีใหม่ไทยนะครับผมก็มีคลิปมาใหม่แล้วนะครับผมก็เป็นคลิปสำหรับของผมนะเป็นคลิปนี้นะผมเพิ่ง เนี่ยวันนี้ลงวันนี้เลยเนาะ ก็สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนนะครับเพราะว่าวันนี้ไม่มีการเล่นไม่มีการอะไรเลยนะครับก็ เสียดายนิดนึงนะครับ ก็อย่างเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็จะมาเปิดปมเหมือนเดิมนะครับผมมาเล่าเหตุการณ์นั้นในคลิปเลยว่า คลิปมันเป็นมายังไง คืออย่างนี้เลย หลายคนน่าจะเคยเห็นเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนนะครับที่เรียนโรงเรียนสวคของสุรินทร์ หรือ น่าจะเคยอยู่นะครับว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมบางคนนะครับที่เรียนที่โรงเรียนสวค ของสุรินทร์นะครับ เชื่อนะผมพูดเลยนะ คนที่เรียนอยู่สวคที่สุรินทร์นะครับ น่าจะเห็นคลิปนี้กันทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดปมเลยนะครับ อย่างคลิปหนึ่งนะครับที่สวคเลยที่สุรินทร์เนี่ย เชื่อว่าใครที่เรียนอยู่น่าจะเห็นคลิปนี้นะครับซึ่งมันโด่งดังในทวิตมาเลย ที่เป็นคลิป เป็นคลิปเด็กนักเรียน4คนนะครับผมไปแกล้งรุ่นพี่ที่เรียนจบไปแล้วนะครับ วันนี้ จะมาเปิดปมให้รู้กันไปเลยนะครับ ผมจะบอกเลยนะในคลิปเนี่ย คือในคลิปเนี่ยมันจะมีรุ่นพี่คนหนึ่งใช่ไหมครับที่กำลังยืนฉี่อยู่ แล้วทีนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มรุ่นน้องนะครับผมที่แบบ คิดอยากจะแบบคิดแบบพิเรนอยากลองของอะไรเงี้ยนะครับผมไปแกล้งรุ่นพี่นะครับผมด้วยการแบบว่า ไปล้อรุ่นพี่ด้วยแล้วก็เอาพวงมาลัยผมไปคล้องคอนะครับ เชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นนะครับอาจจะเคยเห็น และทีนี้ผมจะมาบอกเลยว่าซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยซึ่งหนึ่งในคลิปนั้นนะครับที่เป็นคลิปรุ่นน้องไปแกล้งรุ่นพี่เนี่ยผมบอกเลยว่าผม รู้จักกับน้องคนนั้นนะครับผมน้องปริ้นไลวินนะครับผมก็รู้จักกับน้องปริ้นไลวินมา คืออย่างนี้ผมขออนุญาตเปิดปมก่อนแล้วกันนะ คือปริ้นเนี่ยปริ้นไลวินเนี่ยเคยเป็นรุ่นน้องเคยเป็นอดีตรุ่นน้องม.3 ที่โรงเรียนสาธิต แล้วผมเคยเรียนกับน้องปริ้นไลวินอ่ะมาก่อนที่ เหตุการณ์ในนี้เหตุการณ์เนี้ยจะเกิดขึ้นอีกนะครับ ผมจะมาเล่าให้ฟังเลยอ่ะคือผมขอเล่าตั้งแต่ต้นเลยนะคืออย่างนี้ ผมเนี่ย กำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ นอนดูการ์ตูนอะไรก็ว่าแต่ แม่ผมส่วนแม่ผมก็นอนเล่น แม่ผมก็นอนเล่น iPad อยู่นะครับผม ก็มีคุยกับเพื่อนอะไรไปคุยกับพวกเพื่อนอะไรเงี้ยเนาะแบบสมัยอนุบาลนะผมเพื่อแบบเล่าถึงวันเก่าๆอะไรเงี้ยอยู่มาวันหนึ่งครับน้องสาวผมเนี่ยและทีนี้ผมมารู้ตัวทีหลังจากคลิปเนี้ยที่น้องสาวผมส่งมาให้ผมดู อยู่ดีๆครับน้องสาวผมเปิดประตูเข้ามาแล้วเปิดคลิปหนึ่งให้แม่ผมดูให้ผมกับแม่ดูแหละก็เห็นผมก็มองดู ก็เห็นว่าเป็นคลิป ที่รุ่นน้องอะครับผมไปแกล้ง รุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อะไรอย่างเงี้ย คืออย่างงี้ รุ่นพี่เนี่ยมันกำลังยืนฉี่อยู่ ใช่ไหมครับแล้วทีนี้เนี่ย ไอ้รุ่นน้อง4คนเนี่ยครับมันก็ไปแกล้งรวมหัวกัน แกล้งกันซะแบบว่าไม่เหลืออะไรเงี้ยครับก็ <clears throat> ต่อเลย แล้วทีนี้เนี่ย รุ่นน้องเขาก็ไปแกล้งเขาไปล้อเลียนรุ่นพี่แล้วอีกคนหนึ่งเนี่ยมันก็เอา เรียกว่าไงนะแบบพวงมาลัยมาเอาพวงมาลัยที่ไว้สำหรับงานปัจฉิมเนี่ยครับ มาคล้องคอของรุ่นพี่ แต่ถ้าที่เดานะครับเท่าที่ผมเดานะเห็นน้องบอกว่าน้องสาวผมอะบอกว่า คนที่โดนแกล้งเนี่ยครับเรียนจบไปแล้วจบปีนี้ แล้วทีนี้นะครับ แล้วทีนี้นะครับแล้วทีเนี้ยผมจะบอกนะว่าซึ่งเด็กในคลิปเนี่ยหนึ่งในคลิปนั้นเนี่ยก็มีรุ่นน้องคนหนึ่งผมรู้จักซึ่งผมรู้จักมาเลยชื่อน้องปิ้นไลวิน นะครับผมชื่อน้องปิ้นไลวินนะครับผมอันเนี้ยจะมาเปิดปมเลย เห็นต่อมาเนี่ยเช้าวันต่อมาเนี่ยเห็นแม่ผมบอกว่าช่อง8น่ะเอาคลิปเนี้ยไปลงแล้ว โอ้โฮไม่ใช่ว่าคลิปนี้โด่งดังเสร็จโอ้โฮช่องเรื่องเล่าเช้านี้เอาไปลงเรื่องช่อง8ช่อง7ช่อง โอ้ช่อง3เอาไปลงไม่ใช่นะ ช่อง TNN ไทย PBS เอาไปลงนี่ไม่ใช่นะแบบนี้ ต่อเลย ผมก็นั่งเล่นคืออย่างงี้ผมก็นอนเล่นโทรศัพท์อยู่อะไรอย่างเงี้ยผมเล่าตั้งแต่แรกเลยผมอะนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ แล้วแม่ผมก็นอนเล่นiPad ไป แม่ผมก็แพลงก์อยู่หมายถึงว่าออกกำลังกายแหละแม่ผมก็ออกกำลังกายอยู่ในห้อง ผมเนี่ย แล้วทีนี้น้องสาวผมเนี่ย เอาคลิปหนึ่งเนี่ยมาให้แม่ผมดูผมกับแม่ดูพอผมมาดูผมกับแม่ดูปรากฏว่าเป็นคลิปที่รุ่นน้องอ่ะมีรุ่นพี่คลิปคนหนึ่งเนี่ย ยืนฉี่อยู่ในห้องน้ำ แล้วทีเนี้ยไอ้รุ่นน้องเนี่ยมันก็ไปแกล้งรุ่นพี่มันก็รู้ว่ารุ่นพี่เนี่ย มันเป็นคนอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ดิ คือรุ่นน้องเนี่ยมันไปแกล้งรุ่นพี่ แล้วไปแกล้งแบบโอ้โหล้อเลียนรุ่นพี่ด้วยความสนุกปากอะไรเงี้ยเนาะ แล้วอีกคนนึงเนี่ยมันก็เอาคลิปเอาไอ้พวงมาลัยสำหรับปัดฉิมอะที่ไว้ใช้ตอนปัดฉิมอะ ไปคล้องคอรุ่นพี่แล้วก่อนจะจบคลิปเนี่ยครับมันก็จะมีรุ่นพี่เนี่ย รุ่นพี่ก็โยนใส่ อะไรเงี้ยโยนใส่คืนอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะถามอันนี้ก็เป็นคลิป อุทาหรณ์นะครับผมสำหรับที่แบบว่า แบบ คือผมจะบอกว่าสำหรับคนที่อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับไม่ต้องห่วงครับว่าตอนนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ ได้ครับ โอเคผมจะมาเปิดปมต่อเลย <coughs> คืออย่างนี้นะ ผมจะมาพูดเลยนะ คืออย่างนี้ รุ่นน้องเนี่ยมันก็เลยไปแกล้งต่อครับไปแกล้งซึ่งผมจะบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงครับว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องห่วงครับว่าตอนนี้ ทุกคนนะครับผมพยายามตามหากันทั่วโรงเรียนเลย ล่ากันทั้งโรงเรียนนะครับซึ่งผมจะบอกเลยว่า ไอ้รุ่นน้องคนนึงเนี่ยมีหนึ่งในคลิปเนี่ยมีน้องคนนึงเนี่ยหนึ่งในคลิปเนี่ยน้องคนนึงเนี่ยผมรู้จักนะครับผมเป็นน้องคนนึงนะ ชื่อว่าน้องปิ้นไลวิน เปิดปมน้องเขาเลย น้องที่ไปแกล้งรุ่นพี่อะไรเงี้ยไปร่วมแกล้งรุ่นพี่ด้วยเนี่ย ซึ่งน้องปิ้นไลวินนะครับผมเคยเรียนกับผมมาตั้งแต่ <laughs> ตอนอยู่สาธิตเนี่ยตอนมาเรียนม.3 มาเลยก็ว่าได้ เคยเรียนด้วยกันมาแล้วนะครับผมจำได้ตอนนั้นเป็นรุ่นพี่ผมก็เป็นรุ่นพี่ให้น้องเขาน้องเขาก็เป็นรุ่นน้องของผมอะไรเงี้ย แต่ทีนี้น่ะ พอผมมาเห็นคลิปนี้เนี่ย เห็นคลิปเนี้ยจากน้องสาวน่ะ ผมก็เลยมาเปิดปมเลยเอาให้มันแบบรู้ดำรู้แดงไปเลยนะครับอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะผมก็อย่าหาทำกันนะครับอย่าหาแกล้งใครนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหมือนในคลิปนี้นะครับก็ อย่าดราม่ากันนะครับ ก็โอเคครับใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็โอเคขอบคุณที่ดูนะครับโอเคครับ